กรี๊ดแตกไปเลยสิคะคุณผู้ชมกับงานใหม่ของน้องแบมแบมนะคะ กับงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของแว่นตา Gentle Monster นะคะ ที่ส่งตรงจาก Korea นะคะ บอกได้เลยว่าปังปุริเย่มากค่ะคุณผู้ชม นะคะแบมแบมค่ะร่วมโปรโมทคอลเลกชัน Gentle Monster นะคะ คลิปนี้จาก ellekorea นะคะ จะบอกว่าแบรนด์นี้นะคะ น้องแบมมาชอบ ชอบมาก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็เคยส่งแว่นตามาให้น้องแบมได้ใช้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ลุคนี้ของน้องแบมนะคะ เรียกน้องไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเรียกพี่กันนะคะ หล่อเท่มากๆนะคะ อยากจะบอกว่าเก่งมาจากไหนคุณก็แพ้พี่กันลุคนี้ ไอ้ยะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ellekorea นะคะ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแวะเข้ามาพูดคุยด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ